สวัสดีค่ะ กับพี่กัลนมแม่นะคะ สวัสดีช่องทางเพจ YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ค่ะ เรื่องของ สาม สาเหตุที่ทำให้แม่ให้นม มีอาการเจ็บแสบหัวนมค่ะ แล้วก็เจ็บหัวนมค่ะ ว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้ต้อง ต้องบอกก่อนว่าแยกมาจากปัญหาหัวนมแตกนะคะ ที่จะเป็นปัญหาที่คุณแม่เจ็บหัวนมแล้วนะคะ มันยังมีสาเหตุอื่นด้วยนะ ที่ทำให้คุณแม่เจ็บหัวนมค่ะ เข้ามาแล้วกล่าวทักทายพี่กัลได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเรื่องของปัญหาเจ็บหัวนมแสบหัวนมก่อนนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่มีคุณแม่มาปรึกษาพี่กัลเรื่อยๆค่ะ พี่กัลก็เลยสรุปมาถึงสามสาเหตุละกันนะคะ พร้อมกับบอกถึงสาเหตุอาการนะคะ เราจะได้แยกกันได้ว่าเออของเรามัน มันเป็นจากอะไร แล้วเกิดเราเกิดแล้วเราจะต้องดูแลตัวเองแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าการเจ็บหัวนมเนาะ นอกจากเกิดในแบบหัวนมแตกแล้ว มันยังมีสาเหตุอื่นด้วยนะ ที่ทำให้คุณแม่เจ็บได้นะคะ อ่ะ นอกจากสามสาเหตุที่พี่กัลบอกมาแล้ว มันอาจจะมีสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะ ที่ทำให้รู้สึกเสียวบริเวณหัวนมนะคะ ก็คือเรื่องของช่วงที่น้ำนมไหลหรือว่าออกซิโตซินหลั่งนะคะ ก็ทำให้เจ็บเสียวบริเวณหัวนมได้นะคะ แต่สามสาเหตุเนี่ยไม่ใช่ สามสาเหตุเนี่ยคือปัญหาที่ต้องแก้นะคะ ดูซิเข้ามากันเยอะหรือยังคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กล่าวทักทายพี่กัลหน่อยนะคะ สวัสดีคุณหัวใจอมยิ้มนะคะ วันนี้คุณสุภาวดี สวัสดีค่ะ คุณแม่มาลีลา คุณแม่นาริมัตนะคะ คุณฟ้าฟ้าค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการตอบคำถามนะคะ ก็จะขอไลฟ์ความรู้ก่อนค่ะ มาดูนะคะ สามสาเหตุที่ทำให้แม่ให้นมแสบหัวนม เจ็บหัวนมนะคะ มีวิธีป้องกันดูแลยังไงนะคะ อาการเป็นแบบไหนค่ะ อันดับแรกค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ที่เราจะเจอได้ค่ะ คือไม่ใช่อันดับแรกไหม สาเหตุแรกค่ะ ภาวะภูมิแพ้ที่หัวนมและรานม อ่า มีด้วยเหรอคะพี่กัล มีนะคะ สาเหตุก็คืออาการนี้จะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือเมื่อเราสัมผัสสิ่งที่แพ้บริเวณหัวนมและลานนมค่ะ มักจะพบในแม่ที่มีประวัติเป็นโรคภูมิแพ้ อ่า อันนี้นะคะ อาการแสดงค่ะ เราจะมีอาการยังไงถ้าเรามีภาวะภูมิแพ้ที่หัวนมและลานนมนะคะ แสบหรือคันบริเวณหัวนมลานนม มีผื่นแดงขอบเขตชัดเจน อาจจะแห้งมีสะเก็ดนะคะ อาจจะแห้งๆมีสีสะเก็ดนะคะ มีตุ่มน้ำเล็กๆนะคะ หรือบางคนก็คือน้ำเหลืองเยิ้มๆแห้งกรัง อันนี้ให้เรานึกถึงอะไรคะ ลักษณะภูมิแพ้ผิวหนังในเด็กค่ะ จะเห็นชัดเนาะ หัวนมเราก็จะเป็นลักษณะแบบภูมิแพ้ผิวหนังเลยค่ะ ก็คือมันเกิดที่หัวนมลานนมค่ะ อ่า การป้องกันและการดูแลนะคะ คือเราจะต้องดูแลให้หัวนมเราไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้อับชื้นค่ะ ดูแลให้แห้ง ไม่ให้แห้งแล้วก็อับชื้น หมายความว่าเหมือนผิวค่ะ ถ้าเราดูแลให้ผิวไม่อับไม่แห้งนะคะ คือดูแลให้ผิวชุ่มชื้น ก็จะมีความเข้มแข็ง เช่นเดียวกันค่ะ หัวนมเราเหมือนกันค่ะ เราก็ต้องดูแลให้มีความชุ่มชื้นค่ะ เพื่อให้ผิวบริเวณหัวนมลานนมเราเข้มแข็ง ไม่แพ้ง่าย อ่า วิธีการคือเราอาบน้ำเราก็ไม่ฟอกสบู่ที่หัวนมนะคะ ไม่ไปเค้นแคะแกะเกาบริเวณหัวนมลานนมค่ะ อ่า อาบน้ำล้างผ่านธรรมดานะคะ พร้อมกับต้องดูแลไม่ให้อับชื้น ความชื้นก็เป็นตัวแบบ ทำให้เกิดอาการต่างๆได้มาก ได้คือมากขึ้น แพ้มากขึ้นนะคะ ข้อที่สอง เราต้องดูแลซักเสื้อชั้นในค่ะ ด้วยน้ำยาที่อ่อนโยนนะคะ น้ำยาซักผ้าเด็กยิ่งดีเลยนะคะ แล้วก็ต้องล้างน้ำเปล่าให้สะอาด ช่วงที่เราให้นมหรือว่าตั้งครรภ์นะคะ หัวนมเราจะเซนซิทีฟมากค่ะ เมื่อก่อนเราอาจจะไม่เคยแพ้ก็ได้นะ ไอ้พวกน้ำยาซักผ้า แต่พอเรามาเป็นแม่ให้นมค่ะนะ มันก็มีโอกาสแพ้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวพี่กันเองก็ชอบใช้เสื้อชั้นในกับพวกน้ำยาซักผ้าเด็กตอนให้นมลูก เพราะว่าลูกเราต้องมาขลุกหน้าอยู่กับเสื้อในไง เราก็ป้องกันลูกแพ้ด้วยนะคะ สาม เราก็ต้องหลีกเลี่ยงอาการ เอ้ย หลีกเลี่ยงการใช้แผ่นซับน้ำนมที่มีพลาสติกนะคะ อ่า ต้องเลือกนิดนึงให้มันนุ่ม อ่อนโยนต่อผิวเรานะคะ บางครั้งเราก็ต้องดูแลหัวนมโดยการผึ่งอากาศบ้างนะคะ เพื่อให้ไม่อับชื้นนะคะ แล้วก็หากคุณแม่มีการภูมิแพ้แบบรุนแรงนะคะ มีน้ำเหลืองเยิ้มที่หัวนมลานนมอย่างนี้ ควรไปพบแพทย์ค่ะ สาเหตุที่สองค่ะ อันนี้ก็เจอบ่อยค่ะ คือเชื้อราที่หัวนมและลานนมค่ะ อ่า ทำไมเกิดเชื้อราที่หัวนมและลานนมได้นะคะ เกิดจากแผลเปิดที่หัวนมนะคะ อ่า จะพบได้ในมารดาที่มีความต้านทานต่อการติดเชื้อต่ำนะคะ ได้รับยาปฏิชีวนะหรือยาสเตียรอยด์ มารดาที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ทารกหรือในสมาชิกในครอบครัวมีการติดเชื้อรานะคะ เช่นเชื้อราในช่องคลอดนะคะ ผื่นผ้าอ้อม เชื้อราในช่องปาก หรือสัตว์เลี้ยงในบ้านติดเชื้อรา ก็จะทำให้คุณแม่มีโอกาสติดเชื้อราที่หัวนมและลานนมได้ โดยเฉพาะว่าถ้าทารกมีมีเชื้อราในช่องปาก นะคะ อาการเป็นยังไงคะ อาการเราจะคันหรือเจ็บบริเวณหัวนมค่ะ เจ็บจะเป็นแบบเจ็บแสบหรือเจ็บคล้ายมีดบาด เจ็บร้าวไปที่เต้านมรักแร้หรือระหว่างสะบักกลางหลังได้เลยนะคะ พร้อมกับมีอาการเกิดขึ้นในทารก หรือไม่มีก็ได้นะคะ ก็คือบาง บางคู่เนี่ยคืออาจจะมี ก็คือส่วนใหญ่แล้วจะมีแล้วกันนะคะ อาการ ของทารกเนี่ย ลูกนะคะ ก็จะมีแบบ มีฝ้าขาวในปากร่วมด้วยกินนมน้อยลงนะคะ ฝ้าขาวนั่นคือฝ้าขาวหนาเช็ดไม่ออกงอแงด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยอาการเจ็บแสบร้าวไปที่เต้านมรักแร้นะคะ จะเกิดขึ้นนะคะ ขณะที่ลูกดูดนมนะคะ หรือทันทีที่ลูกออกจากเต้า คงอยู่หลายนาทีถึงหลายชั่วโมงค่ะ อ่า ลักษณะของหัวนมลานนมเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นแดงมันวาว มีสะเก็ดละเอียด มีรอยแตกที่ฐานหัวนมนะคะ ฐานหัวนมคือตรงนี้นะคะ อ่า แต่ในบางรายอาจจะไม่เห็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงของหัวนมลานนมนะคะ แต่มีอาการเจ็บแสบ ร้าวไปที่สะบัก นะคะ อันนี้อาจเกิดจากเชื้อราที่อยู่ในท่อน้ำนมได้ เจอได้นะคะ ดูแลยังไงไม่ให้เป็นเชื้อรา แน่นอนเราก็ต้องดูแลให้หัวนมไม่ให้อับชื้นนะคะ คล้ายๆกับภูมิแพ้เลย ซักเสื้อในด้วยน้ำยาที่อ่อนโยนนะคะ ถ้ามีปัญหาว่ากังวลว่าจะเรื่องของเชื้อราให้เราซักด้วยน้ำร้อนนะคะ อ่า ผึ่งหัวนมลานนมบ้างนะคะ ทำความสะอาดช่องปากลูกหลังกินอาหารนะคะ หรือก่อนดูดนมนะคะ กรณีที่ลูกกินข้าวแล้ว วัยกินข้าวแล้วเนี่ย พี่กัลมักจะเจอว่าแม่ที่ลูกอายุหกเดือนที่เริ่มข้าวค่ะ มักกลับมาด้วยปัญหาเชื้อราที่หัวนม เพราะว่าพอลูกกินข้าวแล้วไม่ได้ทำความสะอาดปากก็มาดูดหัวนมเรานะคะ อ่า ถ้ามีแผลที่หัวนม หัวนมแตกต้องรีบแก้ไขค่ะ อ่า และที่สำคัญคือต้องได้รับการรักษาทั้งแม่และลูกก็คือต้องไปพบแพทย์ค่ะ สาเหตุที่สาม สาเหตุนี้ช่วงนี้พี่ว่าก็เจอบ่อยเพราะอากาศเย็นนะคะ สาเหตุเกิดจากหลอดเลือดบีบเกร็งที่หัวนม อ่า นะคะ ซึ่งหลอดเลือดบีบเกร็งที่หัวนมเนี่ยมันจะสาเหตุการเกิดคือมีหลอดเลือดบีบเกร็งนั่นเองค่ะที่หัวนมสัมพันธ์กับความเจ็บปวดที่รุนแรงที่หัวนมค่ะ อาการคือจะเจ็บที่บริเวณหัวนมแบบเจ็บตุ๊บๆนะคะ หรือเจ็บแบบมีดบาด แผลไฟไหม้ แสบหัวนมในระหว่าง ให้นมหรือ เอ่อ เมื่อกระทบความเย็นนะคะ ลักษณะของหัวนมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนจากขาวซีดเป็นม่วงหรือชมพู หรือเปลี่ยนจากขาวเป็นม่วงเลยก็ได้นะคะ บางคนก็คือจะเปลี่ยนสามสีคือขาวเป็นชมพูแล้วก็เป็นม่วงตามสเต็ป หรือบางคนก็ขาวเป็นม่วง ม่วงแบบค้ำๆอะค่ะ อ่า เวลาที่มีหลอดเลือดบีบเกร็งค่ะ จะมีแบบลักษณะสีม่วงค้ำๆนะคะ การดูแลนะคะ พี่กัลทำยังไง สาเหตุนี้นะคะ เราต้องหลีกเลี่ยงกันให้หัวนมลานนมเราเดี๋ยวเจออากาศเย็นนะคะ อ่า ช่วงนี้อาจจะต้องงดเครื่องดื่มเย็นนะคะ งดบุหรี่คาเฟอีนนะคะ ถ้ามีแผลก็ต้องรักษาก่อนนะคะ ถ้าอุ้มลูกไม่ถูกวิธี กินนมไม่ถูกวิธีก็ต้องทำแก้ให้ถูกนะคะ คือตัดปัญหาที่แบบอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ็บหัวนมรุนแรงนะคะ พวกพังผืดใต้ลิ้น อุ้มลูกไม่กินนมไม่ถูกวิธีนะคะ อ่า แล้วก็ทำการดูแลตัวเองนะคะ หมวด เอ่อ นวดหัวนมรานนม นวดรานนมด้วยน้ำมันมะกอกอุ่นๆนะคะ พยายามเอานมเกาะออกให้เกลี้ยงเต้าอย่าเหลือค้างเต้า เคลียร์เต้าให้เกลี้ยงนะคะ ทานวิตามิน บี complex นะคะ เสริมแคลเซียม แมกนีเซียมนะคะ Evening Primrose Fish Oil ได้นะคะ กรณีไม่ดีขึ้น พี่กัลหนูทำทุกอย่างไม่ดีขึ้นนะคะ พี่กัลแนะนำว่าอาจจะต้องใช้การ เอ่อ พบแพทย์นะคะ เพราะมันจะมีตัวยาขยายหลอดเลือด ซึ่งแพทย์จะต้องเป็นคนจ่ายให้นะคะ อันนี้ปรึกษาแพทย์ได้ แล้วก็ต้องเป็นแพทย์ที่รู้เรื่องของนมแม่เนาะ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณแม่อาจจะออกกำลังกายเพื่อให้เกิดการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ เส้นเลือดจะได้ยืดยืดนะคะ คือดึงแขนไปข้างหลังแบบนี้ช่วยได้นะคะ จะช่วยลดอาการ หดเกร็งของหลอดเลือดบริเวณหัวนมนะคะ อันนี้คือสามสาเหตุที่พี่กัลนำมาฝาก โอเค วันนี้ต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ เดี๋ยวพี่กัลไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์เรื่องของปัญหาลูกชอบจามนะคะว่าเกิดจากอะไรนะคะ เจอกันหน้าเพจ แล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok เช่นเดิมนะคะ กับสาระความรู้ดีๆของพี่กัลนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ